ครับก็ชื่อวรุณเกียรติศิลป์ครับ ปัจจุบันอายุสี่สิบ ปี เป็นช่างภาพแฟชั่นอิสระครับ ถ่ายงานแฟชั่นทั่วไป แล้วก็ แบรนด์แฟชั่น lookbook แล้วก็งานโฆษณาครับครับผม ครับก็ร่วมงานกับยักโกะมาหลายปีมากน่าจะสัก ห้า ปีได้คิดว่าน่าจะ ห้า ปี ก็แต่ละคอลเลกชันก็จะเห็นการพัฒนาของแบรนด์ แล้วก็ด้วยตัว photography ของแบรนด์ก็จะมีการพัฒนาให้ดู ทันยุคทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับใส่ความ ใส่ความทันสมัย ใส่ความมีความ energy ยังเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับในแต่ละคอลเลกชันแล้วก็ผมก็พยายามจะใส่ความทดลองบางสิ่งบางอย่างเข้าไปให้มันดูใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ คิดถึง pattern ความเนี้ยบเส้นสาย การเชื่อมต่อของลายผ้าต่างๆ การเข้าผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ครับ ถ้าสังเกตการเข้า pattern ของเขามันจะค่อนข้างพิเศษนะครับ คือมีความเรียบง่ายแต่มีความพิเศษในเส้นสายครับ จากโจทย์ที่ได้รับมาแล้วก็คอนเซปต์ของ Bauhaus ที่ได้รับมานะครับ ก็คิดว่าเราจะตีความยังไงให้เข้ากับแบรนด์ที่ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้หลุดไปจากตัวตนแบรนด์มาก คือ มันก็ต้องมีความเส้นสายที่จะสื่อถึง conceptual นี้อยู่ แต่ว่า อยากจะนำเสนอที่ มีความ contrast กันนะครับ ระหว่าง ฉากเรียบกับฉากหลังที่เป็นวิวเมืองที่จะสื่อถึงเส้นสายของ architect ของเราอยู่เนี่ย นำมาถ่าย merge รวมกันให้มันไปเป็นก้อนเดียวกันนะครับ ก็ก็เลยเลือก location เป็นดาดฟ้าบนตึกในเมืองที่เราไปถ่ายกันมา ซึ่งวิวข้างหลังมันก็จะเป็น เส้นของเมือง แล้วก็ถ้าสังเกตดูคือ บางตึกที่ที่ที่เห็นเนี่ยสีมันจะเข้ากับชุดเสื้อเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็นำมา contrast กับฉากเรียบที่มันจะเป็นเซตที่พี่ทำขึ้นมา ซึ่งเป็นคู่สีสด นะครับ เป็นคู่สีที่ดึงมาจากตัวตัวตัวชาร์ตสีในในในตัวคอลเลกชันนี้นะครับ ที่เป็นคอลเลกชัน summer นะครับ ก็นำมา merge กันระหว่างวิวจริงกับวิว architect เรียบของเรานะครับทำให้เป็นก้อนเดียวกัน มันก็จะดูมีความน่าสนใจมากขึ้นครับ สำหรับพวก pattern ต่างๆเนี่ยผมคิดว่า ก็มีความน่าสนใจอยู่แล้ว แต่ว่าที่พิเศษของคอลเลกชันนี้ก็คือมันมีเส้น ถ้าสังเกตบางบางตัวมันจะมีเส้นที่เป็นเป็นเส้นกราฟิกเพิ่มเข้ามา จะเห็นชัดได้ว่ามันต่างจากคออื่นมากๆนะครับ ครับเห็นเห็นเส้นของมันเนี่ยคือจะทราบได้เลยว่ามันแรงบันดาลใจมันมาจากอะไร แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพภาพรวมของคอนเซปต์ที่มันค่อนข้างแข็งแรงของของคอนี้ครับ ก็อยากให้จริงๆ Yacco ก็แบรนด์นี้ก็ค่อนข้างมีแฟนคลับอยู่แล้วพี่คิดว่าเพราะว่าอย่างรุ่นน้องรุ่นน้องพี่เนี่ยก็จริงๆก็นางก็ซื้อทุกคอเหมือนกันเพราะว่า นางเป็นคนมีความ art art อยู่นิดนึงอ่ะก็จะมีความแบบเพราะว่าแบรนด์ Yacco มีความไป match กับ ชิ้นต่างๆได้ค่อนข้างค่อนข้างง่ายคือมันจะดูเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเหมือนพวก artist ญี่ปุ่นอะเวลาการแต่งตัว character มันเอาไป match กับวัยรุ่นได้เหมือนกันครับแล้วก็ทำให้ดูมี character ที่ค่อนข้างเด่นชัดกว่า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 แบรนด์ทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับ match ได้ง่ายแล้วก็ silhouette ชัดชัดเจนแล้วก็แสดง identity ของคนได้ชัดเจนครับครับผม